เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ของเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับผู้พามาที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปถนอมอาหารบ้านไผ่ย้อยนะครับอยู่ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับที่นี่นะครับเขามีการรวมกลุ่มกันนะครับใช้ผลิตภัณฑ์จากปลานิลนะครับเป็นปลานิลที่เลี้ยงในกระชังนะครับมาแปรรูปเป็นสินค้าน่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วน้ำพริกหรือว่าจะเป็นปลาส้มเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าของเด็ดของเราจะน่าช็อปขนาดไหนครับ มาครับคุณผู้ชมวันนี้มีของมาให้ช้อปปิ้งแบบว่าจุใจแน่นอนนะครับตอนนี้ผู้อยู่กับพี่จำเนียนนะพี่จำเนียนเนี่ยเป็นประธาน
ค่ะ ประธานกลุ่มค่ะ
กลุ่มอะไรฮะ
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปถนอมอาหารบ้านไผ่ย้อย กลุ่มเราจะทำไส้อั่วปลาแล้วก็ปลาส้ม แล้วก็มีน้ำพริกปลานิลน้ำพริกปลาส้มค่ะ
หลักๆก็คือจะประมาณนี้
ค่ะ
มันเริ่มมาได้ยังไงครับ
เริ่มมาจากกลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังนะคะ แล้วเราก็ไปอบรมการทำปลาส้ม
อืม
กลับมาเราก็มาปรึกษากันว่าเราจะทำไงให้ให้กลุ่มของเราขยายเพื่อจะสร้างอาชีพเสริมให้กับทางกลุ่ม
ครับ
ด้วยที่ว่าเราเลี้ยงเยอะขึ้น
อ๋อ
แล้วการจำหน่ายบางทีมันไม่ทันนะคะปลาก็เริ่มโตขึ้น
อืม อ่า
เราก็เลยเอาส่วนนั้นมาทำแปรรูปด้วย
คือขายสดแล้วก็มีการเอามาแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆด้วย
ค่ะ
เริ่มจากปลาส้มเลยเหรอหรือยังไงครับ
เริ่มครั้งแรกเริ่มเป็นไส้อั่วปลาก่อนค่ะ
แล้วความพิเศษของไส้อั่วปลาเราคืออะไรครับ
เนื้อแน่น
จ้ะ
แล้วด้วยความที่เป็นเลี้ยงในกระชังเป็นปลาแม่น้ำมันจะไม่มีกลิ่นโคลน
อ่าเลี้ยงแต่ปลานิลเลยเหรอครับ
ค่ะ ของเราจะมีปลานิลปลาทับทิมปลากดคัง
แล้วก็ที่เราเอามาทำ
อ่าไส้อั่วเป็น
แปรรูปนี่จะเป็นอะไรฮะเป็น
ส่วนมากจะเป็นปลานิลเพราะเนื้อมันแน่นกว่า
เริ่มจากปลาส้มก่อนดีไหม
ค่ะ
อ่านี่ปลาส้มนะครับจะมีแพ็กเกจแบบนี้
ใช่ค่ะ ปลาส้มของเรานะคะจะหมักด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ จะมีรสหวานนิดๆเนี่ยค่ะ
อ๋อด้วยความเอ่อเป็น
อ่าค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ลักษณะพิเศษของเขา
ใช่ เราจะหมักอยู่ที่สามวัน ถ้าลูกค้าสั่งเราก็จะส่งเลยว่าเพื่อที่จะไปส้มที่ลูกค้าอีกวันหรือสองวันก็ทานอร่อยเลยค่ะ
ใครสนใจปลาส้มนะเป็นปลานิลนะเนื้อแน่นๆนะครับเนื้อหวานๆเลยใช่ไหมแต่พอหมักแล้วจะได้ออกเปรี้ยวนิดๆเออหมักด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับสั่งซื้อได้เดี๋ยวผู้ลองชิมให้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดซื้อเดี๋ยวผู้ชิมก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ กลมกล่อมเลยค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ให้ดูอันนี้คือเนื้อล้วนๆเลยใช่ไหมจ๊ะคืออย่างที่บอกนะครับทางกลุ่มเขาก็จะเลาะก้าง
โลก้างตรงกลางค่ะ
ส่วนกลางออกไปแล้วมันก็จะมีเนี่ยเนื้อเน้นๆแบบนี้นะครับเอาไปทอดเนี่ยตรงนี้คือยังไม่ ไม่ไม่หมดห่อหนึ่งใช่ไหม
ไม่หมดค่ะห่อหนึ่งค่ะ
เนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งของ
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ของห่อนี้นะยังเต็มจานขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเยอะแน่นอนนะครับคุณผู้ชมให้ดูเนื้อด้านในนะครับโหขาวจั๊วเลยเนี่ย อื้อหือ เนียน
<chuckles>
ๆแน่นมากครับคุณผู้ชมไม่เปรี้ยวมากแต่ได้รับรสความเปรี้ยวแน่นอน
ค่ะ
คือกินแล้วรู้สึกถึงปลาส้มที่อร่อยได้เลยอ่ะดีมากอร่อยมากพี่เนียน
ค่ะ
ทำไมมันอร่อยขนาดนี้
ใส่ใจทุกขั้นตอนทำเลยค่ะ <chuckles>
สุดยอดเลยนะครับราคาเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมหน่อยครับพี่เนียน
ค่ะ ปลาส้มปลานิลนะคะสี่ร้อย
ครับ
กรัมค่ะ ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
สังเกตว่าจะใช้แต่ไซส์ประมาณนี้หรอเพราะอะไรฮะตัวเท่าๆกันหมดเลย
ทั้งตัว ค่ะ ใช้ เท่ากัน เราเลยคัดไซส์ค่ะอ่าแปด
อืม
ขีดถ้า
อืม
แปด ขีดก็จะได้ สี่ร้อย กรัมพอดี
ถ้าคุณผู้ชมซื้อไปก็คือแช่ตู้เย็นไว้
ค่ะ ใช้ฟรีซยิ่ง ยิ่งอยู่ได้นานค่ะ หก เดือนปีนึงก็ได้
ต่อกันที่นี่บ้างดีกว่าอีกหนึ่งสินค้าที่เป็นความภาคภูมิใจของทางกลุ่ม
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
ปกติไส้อั่วทั่วไปจะเป็นหมูใช่ไหมคะหมูหรือไม่ก็เนื้อ
ครับ
แต่ของเราดัดแปลงเป็นปลา
จ้ะ
เพื่อให้มีตัวเลือกให้กับผู้บริโภคอะค่ะ
อืม ไส้อั่วปลานิลนะครับมีสองแบบนะครับทางนี้จะเป็นเส้นๆหดมาเลยนะครับอันนี้จะเป็นไส้หมูนะครับแล้วก็กรอกตัวเนื้อปลานิลลงไป
ค่ะ
ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบไส้กรอกหน่อยอันนี้ตัวไส้เนี่ยเราใช้เป็นตัวถั่วเหลือง
ใช่ค่ะ ไส้ เขาเรียกไส้คอลลาเจนที่ทำจากถั่วเหลืองค่ะ
ครับ
อ่า ของเราจะใช้ไขมันปลา
ครับ
จะไม่ได้ใช้มันหมูผสม
ใครสนใจอยากลองชิมได้เลยนะครับราคาเท่ากันนะครับครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทใครสนใจแบบไหนลองสั่งไปทานได้
ค่ะ
คือฉีกซองปุ๊บเข้าไมโครเวฟ
อุ่นค่ะอุ่นทานได้เลย
หรือจะเอาไปทอดไปย่างได้หมด
ได้หมดค่ะ
นี่น่าสนใจมากนะครับอย่างที่พี่จำเนียนบอกว่าในนี้เราไม่ใส่มันหมู
ใช่ค่ะ
จะใช้เป็นไขมันปลา
ค่ะ
จะเห็นว่าไม่มีความมันอยู่ในนี้เลยนะ
ใช่
อืมหอมมากเลย
ของกินสมุนไพร
อ๋อ
ค่ะ
ทำสมุนไพรหอมอย่างเงี้ย
ใช้สมุนไพรเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันจะดับกลิ่นคาวไป
กลิ่นสมุนไพรชัดเจนจัดจ้านใส่เน้นๆให้เลยนะครับไม่เผ็ดมากแล้วก็ตัวเนื้อปลาไม่คาวจริงๆด้วยกลิ่นปลานิลชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แน่นมากนะครับแต่กินง่ายไม่เค็มเกินไปกำลังดีกินเล่นได้เลยนะครับเป็นไส้อั่วที่กินแบบสบายใจอ่ะกินเบาๆเพราะว่ามันเป็นเนื้อปลานะครับ
ค่ะ
อร่อยมากเลยนะครับใครสนใจลองได้ชอบแบบเผ็ดๆก็สั่งได้ก็จะเป็นแบบรุ่นเผ็ด
สั่งได้ค่ะ ค่ะ
หรือใครไม่ชอบกินเผ็ดก็มีรุ่นแบบเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยค่ะ
โอ้นี่ทำเตรียมมาให้หมดแล้วเหรอเนี่ย
ให้ลูกค้ามีมีตัวเลือกค่ะ
ครับ โอ้โหเลือกได้เลยนะครับ ต่อกันอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ อันนี้จะเป็นน้ำพริกนะฮะ
ปลาส้มค่ะ
น้ำพริกปลาส้มนะครับ
อันนี้เป็นปลาส้มที่เราใช้วิธีคั่วแห้งค่ะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มันไม่เลี่ยนกรอบ
อืม จ้ะ
แล้วก็อยู่ได้นาน
อืม
หอมกลิ่นกระเทียมเจียวใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็
โอ้
มีหอมแดงเจียวด้วยค่ะจะกลิ่นหอมค่ะ
ครับ อยู่ในนี้ก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรที่ทางกลุ่มใช้นะฮะซึ่งก็จะใช้จากปลาส้มที่เราหมักนี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปลาส้ม ใช่ค่ะ
อย่างนี้คืออยู่ได้นานแค่ไหนครับ
ถ้าอยู่ข้างนอกอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนค่ะแต่ถ้าเราแช่ตู้เย็นจะได้เป็นเดือนๆเลย
ครับ นอกจากน้ำพริกปลาส้มนะครับ จะมีอีกหนึ่งอย่าง
คือน้ำพริกประกอบค่ะ
อันนี้ น้ำพริกปลากรอบแตกต่างกันยังไงครับ
คืออันนี้จะเป็นคล้ายๆน้ำย้อย คือน้ำย้อยเขาจะไม่มีปลาผสม แต่ของเราจะมีเนื้อปลานิลผสม
อ่าคือปรุงแบบน้ำพริกน้ำย้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวผู้จะชิมให้ ที่ผู้ถืออยู่นี้นะครับ มีน้ำพริกปลาส้มก็จะสีบางลงหน่อยนะครับส่วนทางนี้นะครับ
ปลาส้มค่ะ ค่ะ
สีออกเข้มๆนี่จะเป็นน้ำพริกปลากรอบ
ปลานิลกรอบ
อ่า น้ำพริกปลานิลกรอบนะครับ อารมณ์เหมือนน้ำพริกน้ำย้อย
ใช่ค่ะ เราเราเสริมโปรตีนปลาเข้าไป <chuckles>
อ่า เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม เพลินเลยอันเนี้ย หอมกลิ่นปลาส้ม
ค่ะ
มันได้ความกรอบมาด้วย มีหอมเจียวกรอบๆเลยนะ หอมมาก เปรี้ยวหวานเค็ม แล้วมันลงตัวแบบกลมกล่อมไม่มีอันไหนโดดเกิน เป็นน้ำพริกที่ลงตัวมากนะครับ ก็ได้เปรี้ยวบางๆจากตัวปลาส้มนี่แหละ แล้วก็ได้หวานเค็มก็ตามที่ทางกลุ่มปรุงไว้
ค่ะ
แล้วหอมสมุนไพร เดี๋ยวมาต่อน้ำพริกปลานิลกรอบ คือตัวน้ำพริกปลานิลกรอบนี้นะครับ กรอบสมชื่อเลย แต่ว่ามันจะมีความเบาๆ เนื้อมันไม่ไม่ไม่เท่ากับปลาส้มใช่ไหม
ค่ะ ด้วยความที่เราเอาไปทอดฟูแล้วก็มาคั่วแห้งอีกที
อืม
ค่ะ
อ๋อ มันก็เลยจะมีความเบาๆเพราะว่ารีดน้ำเนิ้มอะไรออกไปหมดแล้ว
เบา <chuckles> หมดหมดแล้ว
ถ้าใครชอบรสจัดหน่อยนะครับ เผ็ดขึ้นมานิดนึง คลุกข้าว แล้วก็เป็นแบบอารมณ์น้ำพริกกินกับผักได้ แบบจัดจ้านหน่อยก็มาทางนี้ เป็นน้ำพริกปลานิลกรอบ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากแบบเอ้ยทานง่ายๆ แบบไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วมีเปรี้ยวหวานเค็ม
เป็นปลาส้มเลย
เผ็ดพอดีพอดีไปปลาส้ม
ค่ะ
นะ ราคาต่างกันนิดเดียว
นิดเดียวค่ะ
ถ้าน้ำพริกปลาส้มราคาอยู่ที่กระปุกละ
ห้าสิบเก้าบาท
ส่วนถ้าเป็นน้ำพริกปลานิลกรอบ
อยู่ที่ แปดสิบกรัม ห้าสิบบาท
แปดสิบกรัม ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ชอบแบบไหนลองอุดหนุนทางชุมชนได้เลยนะครับ
ค่ะ
อร่อยนะ ผู้แนะนำปลาส้มดีมาก น้ำพริกก็น่าลองนะฮะ ส่วนถ้าใครชอบไส้อั่วที่เป็นไส้อั่วปลานิล
ค่ะ
ลองซื้อไปได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่งทั้ง อ่า แบบธรรมดาแล้วก็มีแบบ อ่า แช่เย็นค่ะ
อ่ รับประกันว่าได้สินค้าคุณภาพแน่นอนนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปถนอมอาหารบ้านไผ่ย้อย
ไผ่ย้อยค่ะ
จังหวัดแพร่นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีการรวมกลุ่มมีสินค้าชุมชนอยากที่จะให้พวกเรานะครับไปช่วยประชาสัมพันธ์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับในเพจเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะครับสำหรับวันนี้นะฮะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์หกโมงตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี
ค่ะ
เอช ดี ช่องสามสิบสี่แห่งนี้สำหรับวันนี้นะครับพลุแล้วก็พี่จำเนียนไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มามาโอ้ยยูทูยูทูยูทู
เอกสารเยอะแยะ ว้ามิติใหม่นะเนี่ยใกล้เที่ยงนั่งทำงานหาข้อมูลสวนเด็ดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่พี่
นี่เอกสารเยอะแยะไปหมด
<laughs> อ๋อพี่อะไรพี่ต้องการอะไรนี่ผู้ไม่ได้หาข้อมูลสวนเด็ดแต่เป็นเสื้อเด็ด ปีลึกนี่พุทธตามมานานแล้วตัวนี้
ปีลึกด้วยเหรอ อันนี้ทำอะไรอยู่
กำลังประมูลอยู่พี่
ประมูลใช่ไหม
ครับเนี่ยมันจะปิดแล้วอีกห้านาทีเนี่ย
อีกห้านาทีจะปิดแล้ว
พี่อย่าเพิ่งชวนคุย
เดี๋ยวนี่ถ้าแกชอบอะไรประมูลประมูลที่มีพอดีนี่อันนี้งานลูกค้าเป็นการเขียนสคริปต์เกี่ยวกับเรื่องของการประมูล
รอแป๊บนึง อ่าฮะ โอ้โหมาเลยพี่พุทธถนัดมากเรื่องประมูลตอนช่วงนี้นี่อีกกำลังอินเลย
อ่ะ อินเลยใช่ไหมเป็นเรื่องของการประมูลคลื่นความถี่ที่กสทช.เขาเพิ่งประมูลไป
ใช่ใช่ เขาเพิ่งประมูลกันไปไม่ใช่เหรอสี่จี
อืม
ห้าจี แล้วเมื่อปีที่แล้วอีก
ถูกต้อง อืม
ที่ประมูลตัวที่เป็น วงโคจรดาวเทียมอ่ะเขาก็เพิ่ง ประมูลกันไปนะพี่ทำไมกสทช.เขา ประมูลกันบ่อยจังเลยอ่ะ
เอาคลื่นความถี่เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นทรัพยากรสำคัญของบ้านเราของประเทศของชาตินี่แหละซึ่งกสทช.เนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ตามกฎหมายใช่ไหมในการที่จะเข้ามาจัดสรรให้มีการใช้ประโยชน์สูงสุดซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ของประชาชนนี่แหละ
อ่าฮะ อืม ไม่แล้วทำไมต้องประมูลด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วมันจะไม่ประมูลได้ไงใครมาก่อนได้ก่อนมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะเขาก็ต้องมีการจัดสรรให้มันเกิดความยุติธรรม
อ่าอ่า คืออย่างเงี้ยพอเราประมูลปุ๊บอย่างเงี้ยราคามันก็ยิ่งสูงสูงสูงขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนประมูลอย่างเงี้ยราคา
อืม อืม ครับ
up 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 ไปเรื่อยดิพี่
อืม มันเป็นกลไกของการตลาดที่เขาจะหามูลค่าที่แท้จริง
อืม
ยิ่งถ้าประมูลสูงแสดงว่ามูลค่ามันก็มหาศาลถูกไหม
อ่า
ซึ่งรายได้หรือว่าเงินที่เกิดจากการประมูลที่มันมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการนำมาจัดสรรเพื่อกลับมาใช้ประโยชน์ในประเทศนี่แหละไปพัฒนาด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
คืออันเนี้ยพูเข้าใจพี่แต่อย่างเงี้ย ค่ามือถือพูก็ต้องขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยยิ่งไม่ค่อยมีเงินอยู่ช่วงเนี้ยพี่
อืม ไม่ใช่เพราะว่าทางกสช.เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการควบคุมอัตราค่าบริการว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ว่าเราอยากจะคิดเท่าไหร่ก็คิดอันนี้เขาจะควบคุมทั้งเรื่องของการบริการราคาแล้วก็ประสิทธิภาพด้วยซึ่งคนที่เขาประมูลไปแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้จะเป็นเจ้าของไปตลอดมันจะมีสัญญามันมีวันหมดอายุ
ฮะ อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการใช้งานเนี่ยก็จะต้องมีการจัดประมูลขึ้นความถี่ขึ้นมาใหม่
เอออันนี้ก็จริงนะพี่
อืม
คือความต่อเนื่องอ่ะสำคัญนะเพราะเดี๋ยวนี้ต้องใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ตทำนั่นทำนี่ใช่ไหมพอสัญญาณมันขาดขาดความต่อเนื่องปุ๊บ
อ่ะ อืม
จะเป็นจะตาย
ใจจะขาดเลยว่างั้นทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่เขามีการจัดประมูลคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมของกสทช.อ่ะ
อืม อ่า
สำคัญขนาดไหน
อ๋อเข้าใจแล้วพี่แล้วพี่ต้องการอะไรจากผู้ครับพี่
อืม ก็นี่ไงที่เรามาทั้งหมดก็คือกลับไปเขียนเนี่ยกลับไปเขียนงานให้ลูกค้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีเอกสารเพิ่มเติมไหมเนี่ย
ไม่เอาจริงถามแค่นิดเดียวสำคัญไหมสำคัญมากไหม
สำคัญมากนี่งานลูกค้าสิ
ถ้ามันสำคัญขนาดนี้แล้วพี่รู้เรื่องดีขนาดนี้ ต้องพี่ละ
เธอพี่เขียนแล้วเองทำอะไร
ใช่ ใช่ แล้วเดี๋ยวผู้นี่ไงผู้โอ้ประมูลไม่ทันแล้วเนี่ยไปแล้ว
ทำอะไรด้วย
พี่มัวแต่คุยกับพี่เนี่ยแล้วพี่รีบทำนะพรุ่งนี้เขาจะเอาแล้วนะ
ปกติกินข้าวหรือกินแรง
<laughs> กินแรงครับ
อืม
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทยลุ้นทองมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
Amarin Tiwi.